สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ปิวจะมาอัปเดตข่าวสารต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งได้เห็นน้องหมากันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเห็นน้องหมาเหลือไม่กี่ตัวนะครับซึ่งเขามารับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ4ตัว5ตัวป่ะถ้าปิวนับไม่ผิดนะ1 <laughs> มันรวมหยุดรวมกันเดี๋ยวเราค่อยมานับกันแล้วกันแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดอัปเดตล่าสุดนะครับ เหลือตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวปิวไม่รู้ว่าเหลือตัวไหนนะครับเดี๋ยวปิวจะถามแม่อีกทีนึงแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูน้องกันตอนนี้น้องหลับอยู่ก่อนที่จะไปดูน้องก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วเข้าไปกดติดตามให้กับปิวนะครับในช่อง YouTube เบาหวิว channel นะครับเข้าไปพิมพ์ใน YouTube เลยนะครับว่าเบาหวิว channel นะครับใครที่เข้ามาแล้วกดติดตามนะครับ เดี๋ยว อีกไม่นานปิวจะมีคลิปพิเศษกันแล้วก็จะมีคลิปเซอร์ไพรส์ คนที่เข้ามาชมกันเดี๋ยววันนี้เราไปชมคลิปของน้องหมากันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าน้องๆจะมี ปฏิกิริยา กับปิวขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยป้าย ตอนนี้น้องๆก็หลับปุ๋ยกันเลยทีเดียวครับตอนก็เมื่อตอนประมาณบ่ายๆนะครับปิวก็ได้มารดน้ำบนหลังคาไว้ให้น้องๆแล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนมันก็เลยปิวก็เลยกลัวน้องๆร้อนก็เลย รดน้ำ ตรงดินตรงพื้นให้แล้วก็จะมีพัดลมให้นะครับตัวละกรงเลยนี่พัดลม แล้วก็อันนี้จะรวมกัน นี่น้องๆ โอ้นอนแช่น้ำเลยเนี่ย <laughs> ไอตัวนี้นอนแช่น้ำเลยนี่เอ้ยยังไม่ตื่นอีกเหรอ เฮ้ยหลับปุ๋ยเลยเนี่ย ง่วงนอนนะเพราะว่ามันอากาศมันร้อนปิวก็เลย อาสา เอาน้ำลด บนหลังคาแล้วก็เอาน้ำลดบนดินให้น้องหายเย็นแล้วก็มาตอนบ่ายๆปิวก็เอาน้ำมาใส่ไว้ให้ในนี้แล้วเพื่อให้น้องๆดื่มกระหายคลายร้อนกัน แล้วก็ถ้าบางทีก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเขาจะมาทำความสะอาดในกรงให้เมื่อไหร่นะ เขาทำความสะอาดกรงให้ทุกอาทิตย์นะครับไม่ต้องห่วงว่ากรงจะสะอาดหรือเปล่าว่า น้องหมา เป็นอยู่อย่างไรนะครับก็นะครับพี่ปิวนะครับก็รักษาความสะอาดเป็นอย่างดีเลย นี่อันนี้พ่อพันธุ์ แล้วก็ส่วนแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็ปิวยังไม่ได้ให้ทับนะครับ คุณนาย ลูกสาวปิวเอง มันจื้อ เวลาปล่อยเงี้ย อย่าได้ปล่อยเลย ปูดออกไปแล้วแบบหาตัวยากมาก เดี๋ยวเขาไปเล่นกับน้องๆกันดีกว่าเนาะ ตื่นกันแล้ว ตื่นกันแล้ว นี่ตื่นกันแล้ว เดี๋ยวตัวไหนเดี๋ยวปิวขอดูก่อน ไอตัวนี้นี่ไอตัวนี้นี่ที่ปิวเลี้ยงไว้ ไอตัวนี้ นี่เปียกแฉะเลยไปนอนในน้ำมันเนี่ยนี่ ปิวจะให้ดูตัวเต็มๆนี่เปียกแฉะเลยเล่นน้ำมาเราอะ ไอตัวเนี้ยมันเวลาปิวมาหามันอะมันชอบมาอยู่ตรงประตูตรงนี้ มันจะออกไม่ใช่อะไร แต่ตัวเนี้ยมันคุ้นกับปิวตัวเนี้ยเหมือนน้าบอกว่ายังไม่มีคนจอง3ตัวเนี้ยโอ้ย เหลืออยู่4ตัวแต่ตอนเนี้ย ล่าสุดที่เขายังไม่มารับก็มีอยู่3ตัวที่เขายังไม่ได้มารับ ก็เดี๋ยวอีกตัวแล้วก็2ตัวนี้ก็จะไปด้วยแต่ไอตัวเนี้ยดื้อสุดแล้วเนี่ยยังไม่มีคนมารับเนี่ย มันดื้อจังเลยเนี่ยฮะ กัดเขาอีกแล้ว ความดื้อ แล้วก็มีไอตัวเนี้ยหน้ามันเหมือน <laughs> ลูกคอกแรกของ หนามาของน้าปิวเหมือนคอกแรก อีคอกแรกเนี่ยหน้าเหมือนไอ้ดื้อแต่ปิวไม่ได้ถ่ายลงไงเพิ่งมาทำวิดีโอให้นะ ลงในเพจของเพชรไพลินฟาร์ม เนี่ยดูมันดิ เนี่ยความดื้อเนี่ยมากัดเขาอีกแล้วเนี่ยดูมันเนี่ย ดูดิ กัดอีกแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs> กัดอีกแล้ว นี่ ปล่อยได้แล้ว ก็ปิวก็ถ้าว่างๆถ้าจากมาจากการเรียนก็จะมาหา พวกนี้ก็จะมาเล่นด้วย ถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้มาเล่นด้วย คอกนี้มีทั้งหมด12ตัวก็โหลนึงพอดีเขาก็รับไปบ้างแล้ว เหลืออยู่3ตัวที่เขายังไม่มารับอีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่อีกตัวที่วิวให้ดูเมื่อกี้ เฮ้ยถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาทางเพจได้เลย <laughs> แต่ไม้เด้งออกไปแล้วเมื่อตอนเที่ยงอะ ฮะ นี่นะครับก็จะเป็นความเป็นอยู่ของน้อง อันนี้แม่ของเจ้าตัวสี่ตัวแสบ พลอยกัดแล้วจะกัดอะไรแล้วเนี่ย นั่นดูมันดูมัน ดูมันดูมันกัดดูมันกัด ดูมันกัดนะ ไม่กัดแล้ว ดูมันดูมัน โบ มันเขี้ยวมัน โอ้ยเต็งกัดแรงขึ้นแล้วเนี่ย ฮะ ปล่อยได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับปลิวขอฝากด้วยนะครับสำหรับเพจ Facebook เพชรไพลินฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็นฟาร์มเพชรไพลินนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าไปลืมกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เบาหวิว channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปลิวก็ต้องขอตัวลาไปกับน้องหมา เหลือ4ตัวสุดท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ปลิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย